พัฒนาการทารก สี่ เดือน มีขนาดเท่าลูกอะโวคาโด สร้างอวัยวะอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Family Man คุณพ่อมือใหม่ ช่วงการตั้งครรภ์ สิบหก สัปดาห์ ทารกในครรภ์จะมีลำตัวยาวประมาณ ห้า นิ้ว หรือเท่าขนาดผลอะโวคาโด หนึ่ง ในด้านของระบบประสาท จำนวนเซลล์ประสาทของทารก เพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนเซลล์ประสาทของผู้ใหญ่ โดยมีใยประสาทมากขึ้น และมีการเชื่อมโยงระบบประสาทไปยังระบบกล้ามเนื้อ ทำให้ลูกมีการขยับแขนขา และมีการเคลื่อนไหวได้ดียิ่งขึ้น สอง ส่วนขายาวกว่าแขน โครงกระดูกจะหนาแน่น และมีแคลเซียมมาเกาะมากขึ้น สาม พัฒนาการในส่วนศีรษะ ส่วนหัวจะตั้งตรงกว่าเดิมมากขึ้น สี่ ตาที่เคยอยู่ด้านล่าง จะเคลื่อนขึ้นมาข้างหน้าและขึ้นมาเรื่อยๆ จนอยู่ในระนาบที่สมบูรณ์ ห้า ในส่วนหู มีพัฒนาการอย่างรวดเร็ว และอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง หก หนังศีรษะก็เริ่มขึ้นมา ถึงแม้ปลายผมจะยังไม่พร้อมขึ้น ในช่วง สิบหก สัปดาห์นี้ เจ็ด ในช่วงของการตั้งครรภ์ สิบหก สัปดาห์ หัวใจของทารกสามารถสูบฉีดโลหิตประมาณ ห้าสิบสอง ลิตร และจะมีการสูบฉีดโลหิตมากขึ้นเรื่อยๆ ตามพัฒนาการของเขา แปด ในส่วนของไต สามารถทำงานได้เหมือนผู้ใหญ่ สามารถกรองสารได้ เก้า จำนวนเส้นประสาทและกล้ามเนื้อของเดือนที่สี่ จะมากกว่าเดือนที่สามถึงสามเท่า สิบ ช่วงนี้สำคัญ เพราะว่าอวัยวะเพศของทารกสามารถพัฒนาการจนบอกเพศได้ชัดเจน หากทารกในครรภ์เป็นเพศหญิง ช่วงสัปดาห์นี้ รังไข่และไข่นับล้านจะเริ่มก่อตัวภายในตัวลูกน้อย เพื่อพร้อมสำหรับการมีลูกในอนาคต ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ